สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องพราหมณ์แดงชาแนลเนาะค่ะเนาะ ย่างลงท่งไปหาเบิ่งหญ้าหวายค่ะพี่น้อง แต่เปิงเป็นฮีตเก่าโบราณตะพ่อตะแม่เฮา เพิ่นพาเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนจากหญ้าพะนะพี่น้อง หญ้าหวาย เพิ่นว่า เพิ่นสิเบิ่งว่า ฝนปีนี้สิเป็นจั่งใด เพิ่นสิมาเบิ่งใบหญ้าหวาย อันนี้เห็นบ่พี่น้อง มาฮอดแล้ว ใบหญ้าหวายก็เป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยว นี่เห็นบ่ ต้นหญ้าหวายเนาะนี่เนาะ นี่ เพิ่นสิเบิ่งจากใบมันค่ะว่า หน้าฝนปีนี้ฝนสิดี หรือว่าฝนสิแล้งช่วงใด หรือว่าฝนสิขาดช่วงเดือนใด จั่งซี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวยายทอนสิมาเด็ดให้เบิ่งเลยว่า เพิ่นเบิ่งแบบใดล่ะยายทอนนี่ ลักษณะส่วนมากเด้อค่ะเด้อ ส่วนมากนี่ มันสิเป็นซะส่วนหลาย ให้พี่น้องไปสังเกตเบิ่งว่า แต่พ่อผู้เฒ่าเพิ่นมาแต่สมัยไม่มีกรมอุตุวิทยา เพิ่นก็จะเบิ่งจากใบ เดี๋ยวยายทอนสิเด็ดใบหนึ่งมาให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือเห็นบ่ ลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ หนึ่งใบก็จะทำนายหน้าฝนใน 1 ปี นี่ 1 ปี อายุ 1 ปีของฤดูทำนา ฤดูฝนเฮ็ดนาเนาะค่ะเนาะ สังเกตว่าต้นปีปีนี้เฮานี่สิฝนดีหลาย ทางอุดรเด้อค่ะเด้อ ฝนดีมาก แล้วเพิ่นก็สิไล่เบิ่งว่าช่วงใดล่ะ ฝนมันสิขาดช่วงใด ถ้ามาฮอด มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าฝนขาดช่วงเนี้ย นี่ค่ะ มันจะเป็นกิ่วๆเข้า มันจะเป็นกิ่วๆเข้านี่เห็นบ่ นี่ เป็นกิ่วๆนี่แสดงว่ามองใบที่แวบเข้าไปนะ ก็คือมันฝนจะขาดช่วงตอนนี้ อาจสิแล้งได้จังซี้นะ ถ้ากิ่วใหญ่ ถ้ากิ่วใหญ่หรือว่ากิ่วเข้าไปเลิกๆจังซี้ก็ บักเดียวจังซี้ก็แสดงว่าขาดช่วงไม่นาน เป็นจังซี้เด้ ผู้เฒ่าเพิ่นสิพาเบิ่ง ซึ่งเห็นบ่ ถ้าต้นใบมันนี่ ขอบใบมันนี่เห็นบ่ จะอวบอิ่ม เต็มไปหมด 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 ซึ่งเพิ่นจะไล่แบบว่าลักษณะตั้งแต่เดือนเมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เห็นบ่พี่น้องนี่ ลักษณะใบนี่มันสิมาโวบเข้าช่วง คันแม่นกาเป็นตามเดือนก็สิแม่น อู้ เพิ่นสิกาลักษณะว่าเดือน 8 นี่คือสิฝนสิทิ้งช่วงเว้ย จังซี้แหมค่ะพี่น้อง เพิ่นสิเบิ่งใบ แต่ละปีมันก็สิบ่คือกันเด้ นี่ล่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านเพิ่นเบิ่งอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายทอนสิหยิบใบใหม่มาให้ เอามาเบิ่งดู บ่แม่นว่าเลือกเอามาเด้พี่น้อง ย่างมาแล้วก็มาหยิบมั่วๆ ย่างไปเบิ่งอยู่บ้านเจ้าด่วนๆค่ะว่านี่ แสดงเลาะบ้านยายทอนเห็นไหม มันตรงเนี้ย ตรงนี้มันสิเป็นใบ ขอบใบมันเนี่ย มันก็จะเว้าเข้าไปหน่อยนึง แสดงว่าช่วงเดือน 8 นี่ฝนสิขาดช่วง เดือน 7 ไปหาเดือน 8 นี่ฝนสิขาดช่วงหน่อยนึง ซึ่งแต่ต้นปีมันนี่ก็คือขอบใบนี่เต็มไปเบิดนี่ค่ะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของเฮาเด้อค่ะเด้อ จากทางบ้านเฮาเอาให้เบิ่ง ถ้าแสดงว่า ถ้ามันมาขดกิ่วอยู่ช่วงปลายๆมันนี่ก็แสดงว่ามันสิแล้งช่วงบาดสิเอาหมากเอาฮวงเขาจังซี้นะ เพิ่นพาเบิ่งจังซี้เด้ เดี๋ยวเบิ่งเด็ดมาใหม่ สิว่าเด็ดเอาแต่ใบงามๆ มันก็แม่นได้ว่า เห็นบ่ มันจะเว้าช่วงเดียวกันหมดเลยเด้พี่น้อง มันสิเว้าช่วงเดียวกันหมดเลย แสดงว่ามันสิแล้ง ฝนสิทิ้งช่วงนี้แหละพี่น้องนี่ เอาไปเบิ่งด่วนๆ เด้อ มันต้นงวงช้างหนึ่ง เพิ่นเบิ่งฟ้าเบิ่งฝน หางแลนหนึ่งเนาะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นเบิ่งจากหญ้าหวายก็ได้ค่ะพี่น้องนี่ ภูมิปัญญาชาวบ้านเราดูฝนขาดช่วงตอนไหน เป็นช่วงนี้เห็นบ่ ซึ่งมันก็จะใบยาวขึ้น เบิ่งค่ะพี่น้อง เอาไปเบิ่งแต่ละปีมันก็จะเว้า ถ้ามันแล้ง ถ้ามันแล้งช่วงต้นเดือนจังซี้ ต้นปีจังซี้ ช่วงกกๆ ใบจังซี้ มันก็จะเว้าเข้าไป เว้าเข้าไปแม่นบ่ บาดนี้ แต่ว่ามันเต็มมาหมดไง แสดงว่าที่เฮาผ่านมาแม่นอยู่ ฝนดีมาตั้งแต่เดือนกุมภาพุ้นนะคะ เห็นบ่ พอมาถึงช่วงนี้ปุ๊บ มันก็จะเว้าเข้าไปนี่ แสดงว่าช่วงเนี้ยมันอยู่ช่วงที่เลยมาแล้ว มันจะไม่อยู่ช่วง จะไปปลายไป แสดงว่าเดือน 8 เดือน 8 ไปหาเดือน 9 นี่ค่ะพี่น้อง มันจะแล้งเนาะค่ะ ประมาณนี้เด้อค่ะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเบิ่งฝนจากใบหญ้าหวายค่ะพี่น้อง นี่ หญ้าหวายก็เป็นแบบนี้ค่ะ